2-1 3-1เปลี่ยนเสิร์ฟ 4-1 4-2เปลี่ยนเสิร์ฟ 5-2 5-3เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้ให้โอกาสน้อย
5-4 6-4เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอา
โอ้ my god.
6-5
ยายจะส่งไป
เมื่อกี้ให้เสิร์ฟ กูก็ลืมได้ป่ะ
เข้าแต่เข้าธุระอันนี้อยู่
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้
น้องกุ้ง2 4เอ๊ะบ้านใหม่2เป็นอันนี้6เป็นอันนี้8ขอไล่ก่อนแป๊บนึง ใหม่ น้องกุ้ง ใหม่น้องกุ้งใหม่ น้องกุ้งเป็นฝ่ายเสิร์ฟอยู่ครับ7-5เปลี่ยนเสิร์ฟ 7-6เลขเอาใหม่7 เท่าเปลี่ยนเสิร์ฟ ผมเสิร์ฟครับ8-7 8 เท่าบ้านใหม่เสิร์ฟ8-9ออกตัวได้หนาเตี้ย9 เท่า 9-10
ตอนนี้สนามตะกร้อนะคะน่าจะเรียบร้อยทุกรายการใช่ไหมคะครูเสือ
10 เท่า เปลี่ยนเสิร์ฟ
ชายและหญิงนะคะได้
ใจเย็นๆดิ
นะคะรอบคัดเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ นะคะ เหลือ
11-10
ที่สนามนะคะฟุตซอลและสุดท้ายวันนี้เหลือที่สนามเทเบิลเทนนิสนะคะ เทเบิลเทนนิสน่าจะเป็นคู่ชิงนะคะคู่ชิงน่าจะเรียบร้อยวันนี้เลยนะคะ
11 เท่าเปลี่ยนเสิร์ฟ
ส่วนแล้วก็วันนี้ได้แค่รอบคัดเลือกนะคะกับรายการอื่นส่วนเปตอง
12-11
เรียบร้อยแล้วนะคะคู่ชิง
เลขเอาใหม่
ยัง เอาพรุ่งนี้ต่ออีกโอเคแต่ว่าเปตองวันนี้ก็ รอบคัดเลือกเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะวันนี้
13-11เซตตัดสินนะคะรอบสุดท้ายเปลี่ยน
กลับไปที่สนามฟุตซอล